สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มีบอนสีอีกชนิดหนึ่งมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ในนามบึงพระรามนะคะ สีจริงที่เห็นอยู่นี่อาจจะดูเขียวๆนะคะ แต่จริงๆเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยว นี่สีเหลือง แกลมแดงค่ะ มาในนามบึงพระรามนะคะ เป็นบอนสวยอีกตัวหนึ่ง ลักษณะเด่นของเขา นี่นะคะก้าน จะแข็งแรง บอนสีเหลืองค่อนข้างจะเป็นบอนที่เลี้ยงยากนะคะ โตช้ากว่าบอนชนิดอื่นนิดนึง แต่ถ้าได้เลี้ยงแล้วรับรองนะคะจะหลงรักเหมือนกันใบสีเหลืองนะคะ แกลมแดงแบบนี้นะคะ ลักษณะเด่นของบึงพระรามนะคะ นี่ มีลายแดงแทรก สวยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่น่าเล่นเหมือนกัน นี่ค่ะนี่ลายสวยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามกันเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ